สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ วันนี้วันที่สองสิงหาคมสองห้าหกห้า เราก็จะทราบกันดีแล้วนะคะว่า เจ้าไหนเข้าเจ้าไหนไม่เข้า นะคะ ตัวเลขงวดนี้นะคะ ตัวเลขออกมา ไม่มีศูนย์เลยนะคะ ไม่มีเลขตามที่เราคำนวณไว้เนาะเนาะ แต่ก็หลุดหลายสำนักนะคะ แล้วก็เข้าก็มี สามตัวตรงมีนะคะ แล้วก็สวน เลขที่สวนธรรมนะคะ สาวดำก็คิดว่าเออน่าจะไม่มีเลข อาจารย์ไหนหรือของใครเข้านะ ก็ยังอุตส่าห์มีจ้ะ นะคะ สูตรของสาวดำนะคะ ทำไว้ยี่สิบตัว จับหลักได้แล้วนะคะ สาวดำพยายามทำมาตั้งเป็น เป็นปีสองปีค่ะ จับยากมากไม่เหมือนไม่เหมือนจับฮานอยนะคะ คือจับฮานอยนี่มันออกทุกวัน มันออกทุกวันวันละสามนอย พิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะ ก็คุกคีอยู่กับ ฮานอยมาสองสามปี ก็พอจะรู้แนวทางบางทีก็ สามตัวตรงบางทีก็สามตัวโต๊ดอยู่ตลอดนะสำหรับสูตรของแม่สาวดำมันนะ แต่ว่าหวยใหญ่นี่มัน มันอ่า มันสิบหกวันมันออกครั้งหนึ่งใช่ไหมล่ะ เดือนหนึ่งก็เท่ากับสองครั้ง จับต้นชนปลายไม่ถูกเลยค่ะ เพิ่งจะมีงวดนี้แหละ สาวดำก็ ก็สุ่มไปว่าเออ ปกติถ้าว่าสี่กับห้ามันก็จะไม่มาด้วยกัน ยากนะคะที่ว่าสี่กับห้ามาด้วยกัน แต่นี่มันมาแต่มันมีเก้ามาไว้ตรงอยู่ตรงกลาง สาวดำก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะอยู่กลางหรืออยู่ขอบ เรียกว่าสูตรนี้ที่สาวดำทำขึ้นมามีเป็นสูตร เป็นสูตรตัวเลขสูงอะนะคะ มีทั้งแปดมีทั้งเก้ามีทั้งห้า มีทั้งสี่เนี่ยแปดกับเก้าเนี่ย <coughs> ขอโทษจ้ะ ก็ถือว่า <coughs> ถือว่าเป็นตัวเลขที่มันสูง ตามธรรมดาแล้วมันก็จะ ตัวเลขมันจะมีคละเคล้ากันตั้งแต่ เลขเจ็ดลงมาหาเลขศูนย์ บางทีก็จะมีเลขแปดตัวเดียว บางทีถ้าเก้าก็มีเก้าตัวเดียวเนาะ งวดนี้สาวดำลองเอาทั้งเก้าทั้งแปด นะคะคือมันมัน มันไม่ค่อยจะมาละค่ะเก้ากับแปดอ่ะคู่กันนะมันมาแต่มันนานๆมา ปรากฏปรากฏว่าสาวดำเอามาคิดทำดูมาจริงๆค่ะท่านผู้ชม นะคะ ทำวางไว้แล้วก็ มันจะมาไหมเนาะมันมาไหมเนาะเพราะสาวดำทำมาหลายงวดแล้วมันไม่เข้าอ่ะนะ แต่ทีนี้อาจารย์สิงห์เหล้าขาวงวดที่แล้วของแกก็เข้าแต่ว่าแกไม่ได้ส่งให้สาวดำเพราะว่าคาแต่เมาว่างั้นงวดเมื่อกี้เนี่ยแกให้มาก่อนเพื่อนเลยนะอาจารย์สิงห์เหล้าขาวอ่ะ ให้น้อยกว่าเดิมค่ะ <laughs> บางงวดแกก็ให้ยี่สิบหางบางงวดก็ให้สิบห้าหางสิบหาง แต่มันเข้าของแกค่ะ งวดนี้แกให้มาแค่ เจ็ดหาง เลขสามตัวเนี่ยให้มาเจ็ดหาง แต่ว่าเลขสองตัวนั่นบนล่างนั่นให้มาสิบสองหาง ของแกเข้าค่ะเข้าทั้งสามตัวเข้าทั้งสองตัวอาจารย์สิงห์เหล้าขาว โอ้เมื่อวานนี้ดีใจบักใหญ่ โทรมาว่าโอ้ย อย่าลืมได้อีขาวน้อยว่าซั่น <laughs> อีขาวน้อยเราก็บ่ตำแต่บักสองขวดใหญ่ละอี <laughs> แต่ว่าแต่เราเรากินแล้วเราเมาแล้วเราหังแต่หักเราบ่อน วุ่นวายกับไผกิน กินกับหมู่หน่อยหมู่หลายปานใดก็บ่เคยผิดไผ นั่งกินผู้เดียวก็บ่เคยผิดไผ <laughs> เออสาวดำก็ได้ซื้อให้เราดูอยู่เพราะว่าเรากิน เรากินเหล้านะว่ามันเรากินเหล้านะคะ กินแล้วเราก็ฮ้องเพลงฮ้องหมอลำฟ้อนอยู่ผู้เดียว บ่มีผิดมีภัยกับผู้ใดค่ะอาจารย์สิงห์เหล้าขาวค่ะ เพิ่นให้มาโอ้โหเขาทั้งสองตัวเขาทั้งสามตัว เอฟ ซี บอกว่า แม่สาวดำไม่เห็นส่งให้โอ้ยมันสิมันจะส่งไว้ติอีหลา เอฟ ซี ของสาวดำที่อยู่ในไลน์ก็ไม่ไม่ ไม่ไม่เคยดูช่อง YouTube ของสาวดำเลยนะคะ <laughs> ไม่เคยดู มีแต่จะรอว่าให้แม่สาวดำส่งให้ ส่งไม่หมดหรอกจ้ามันมันหลายใบเรา ส่งเราดูเองนะในช่อง YouTube แม่สาวดำก็จะส่งให้บ้าง อย่างนั้นแหละถ้าส่งให้ส่งเข้าไปถ้าเข้าก็ว่าดีส่งเข้าไปถ้าไม่เข้าก็ ว่าไม่ดีอย่างเงี้ยแม่สาวดำก็เลย ไม่ค่อยได้ส่งหรอกนะอืม ก็แต่เสียเวลาไปดูช่องอื่นเสียเวลาไปดูได้เนาะจะดูช่องแม่สาวดำเนี่ย เสียเวลาดูไม่ได้ <laughs> นะคะก็ว่ากันไปเนาะนี่นี่ของอาจารย์สิงห์เหล้าขาวท่านจำได้ไหมที่ ที่ให้มาก่อนเพื่อนเลยค่ะบอกว่างวดที่แล้วไม่ได้ให้ งวดนี้ให้เห็นไหมอ่าดูนะ ดูนะคะเนี่ย ของอาจารย์สิงห์เหล้าขาวนะคะ เนี่ยมีหกมีเก้าศูนย์หก ศูนย์สามแปดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ด สี่เก้าห้านั่นแหละค่ะ นะคะ สี่เก้าห้าเนี่ยนี่ค่ะ เนี่ยสี่เก้าห้าเนี่ยก็ให้มาทั้งหมดเจ็ดหางเนี่ยค่ะ แล้วนี่ก็มีสี่เก้าเนี่ยนะเนี่ย ค่ะนี่เนาะ เนี่ยก็มีหลักฐานชัดเจนเนี่ยเนาะเนี่ยเห็นนั่งวงกลมไว้ อาจารย์สิงห์เหล้าขาวค่ะ เพิ่นบอกว่าเหมือนเดี๋ยวมือเสียดให้ดอกสั้นเดี๋ยวกันให้ ไอ้ จักเป็กก้อนมาสั่น <laughs> เนี่ยนะคะ ก็มีหลักฐานค่ะอันนี้ของสาวดำค่ะ ที่สาวดำเอาเลขมา เนี่ยนะคะ สาวดำเอาเลขมาเนี่ย สาวดำเอาเลขแปดเลขสี่เลขศูนย์เลขหกเลขห้าเลขเก้าสาวดำไม่คิดว่ามันจะไป ลงได้เพราะว่ามันมันมีสี่ห้าหกแปดเก้าเนี่ยนะคะ สาวดำไม่คิดว่าจะจะไปลงล็อกพอดี นะคะสี่ ห้าเก้าเนี่ย เนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เดี๋ยวสาวดำจะทำ รู้แนวทางแล้วเนี่ยมียี่สิบตัวค่ะ มียี่สิบหาง เหมือนกันกับสูตรขั้นเทพอะนะคะสูตรฮานอย แต่ก็ซื้อได้แต่นั้นค่ะฮานอยจะซื้อเลขอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละนะคะ เนี่ยค่ะก็เลยเอามาให้ดูว่าเออมัน มันมันจับแนวทางได้แล้วแต่มันรู้ว่าหน้ามันจะจับได้อย่างนี้อีกไหมนี่ นะคะเนี่ย เนี่ยนะคะมีเลขเลขเด่น แปดสี่ศูนย์หกห้าเก้าเนี่ยนะคะ เนี่ย ยี่สิบหางเนี่ยนะคะ ซื้อตัวละอะไรยี่สิบหางซื้อตัวละห้าสิบบาทก็ อะไร ตัวละห้าสิบบาทยี่สิบหางก็หกพัน ถูกก็ได้สี่หมื่นห้านะคะ อ่าซื้อใบนี้ใบเดียวก็คุ้ม ดีกว่าเราไปซื้อเยอะแยะมากมายมันก็ไม่เข้าเนาะแต่ว่าพูดถึงว่านะพูดถึงว่าถ้ามันเข้าอีกนะ เออเนี่ยนะคะ อ่านะคะ ก็ให้กำลังใจกันไปนะคะ แม่สาวดำก็อาการดีขึ้นโดยรวมค่ะ นะคะชีวิตนี้ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ สงสารลูกบุญธรรมมากนะคะลูกไม่ไม่ถูกเลย แต่งวดที่ได้มาเก้าศูนย์ห้า เอ่อเขาก็เป็นหนักสามตัวแต่สองตัวก็ ซื้อแค่สี่ห้าร้อยบาท ก็ไม่ได้ ก็เท่ากับถูกห้าร้อยงวดที่ ออกศูนย์ห้าบนน่ะนะคะ งวดที่มันออกสี่ศูนย์ห้านะแต่ว่าได้มาเก้าศูนย์ห้า คิดไปคิดมาก็ดวงบุญวาสนาเนาะ แต่พองวดนี้ทุ่มหนัก ไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ไม่มีบ่มีพ่อโต งวดบางหันก็งวดเมื่องวดงวดก่อนนั่น ก็แม่สาวดำก็เขียนให้ศูนย์ห้าเน้นเลยเน้นศูนย์ห้า เพราะว่าเอาพระ เอ่อ เอ่อ พระพุทธพระพุทธรูปไปถวายพ่อปู่สามแปดแปดโดยที่ไม่ได้ต่อราคานะคะเขาลดให้เองอะจากสามพันจากห้าพันเก้าเขาลดให้ก็เอาห้าพัน สาวดำก็มั่นใจว่าห้าศูนย์แน่นะนะคะ นั่นแหละมันก็เป็นกระดวงบุญวาสนาก็สงสารลูกมากนะคะ ลูกก็ทุ่มเทดูแลช่วยเหลือสอนธรรมดูแลพ่อปู่ ดูแลคุณแม่มาตลอด เอาไว้สักวันหนึ่งนะลูกนะสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราจ้ะ ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะที่ให้แม่สาวดำมาตลอด ล้มลุกคลุกคลานมาตลอดค่ะ มาแถมมาติดโควิดมาเก็บไข้ได้ป่วย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ อาบน้ำร้อนทุกวันค่ะ อาบน้ำร้อนแล้วก็ ไม่เคยได้ทาครีมเลยนะคะ ไม่เคยได้ทาครีมเลย นั่นแหละค่ะอาการหายดี อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะถึงจะได้ ใช้ครีมทาหน้า นะคะ เพราะว่าแม่สาวดำใช้มานานแล้วไม่ได้ใช้เป็นเดือนสองเดือนก็ไม่มีปัญหา พอใช้สองสามวันมันฟื้นผิวหน้าได้เร็วมากค่ะ นะคะก็กลับมา เนียนเนียนใสสวยเหมือนเดิมค่ะ <coughs> นี่ก็ <coughs> แม่สาวดำไม่ได้ใช้ นะคะตอนเช้าเช้า <coughs> ตั้งแต่ป่วยมาแล้วค่ะ ไม่ได้ใช้ค่ะ พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ ของเอ่อเลขของ อาจารย์สิงห์เหล้าขาวนะคะ แล้วก็ของผู้ใหญ่ใจเย็นผู้ใหญ่ใจดีอาจารย์เลขลับหลุดหมดเลยนะคะ โหหลุดมากแล้วหลุดละเนระนาดเลย นะคะมีแต่เก้าห้าเก้าสามมีแต่ อะไรไปโน่นไม่มีเก้าสี่เลยนะเลยนะมี ก็ถึงว่ามีเข้าสามตัวของสูตรสาวดำกับสูตรอาจารย์ สิงห์เหล้าขาวมีเจ็ดหางเอง ของสาวดำมียี่สิบหางแต่ก็เข้าสามตัวนะคะ ของอาจารย์เลขลับก็มีเจ็ดหางเข้าสามตัวนะคะ อืมเอาใหม่นะคะสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเราเนาะ วันนี้อากาศครึ้มวันนี้วันที่สองสิงหาค่ะ พูดนานๆไม่ได้นะคะรู้สึกจะหอบแล้ว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ เราเกิดมาแล้วก็มีความเมตตาปราณีต่อกันรักกันสงสารกัน ให้กำลังใจแรงให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะ ชีวิตอยู่ด้วยมีความหวังชีวิต อยู่กับความมีหวัง นะคะ ชีวิตอยู่กับความ ต้องอยู่กับความทั้งสมหวังทั้งไม่สมหวังก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ ทุกๆคนค่ะ เกิดมาแล้วก็ต้องสู้นะคะ สาวดำก็ตัวคนเดียวค่ะ น้องโตโต้ไปแล้วทีนี้ก็เลี้ยงเมียเขา ซาร่า แล้วก็เลี้ยงลูกเขา ยาย่ากับมาม่า ทิฟฟี่ ก็ยังเหลือ เท่านี้แหละค่ะ ชีวิตสาวดำ แล้วก็เหลือ เอฟ ซี ค่ะ เหลือ เอฟ ซี ที่ยังยังรักยังเมตตาสงสารอยู่นะคะ อ่า นี่นะคะ สูตรแม่สาวดำอันนี้เนี่ยเข้านะคะ เข้า เนี่ยค่ะ เข้าสี่ห้าเก้านะคะ อ่า อันนี้ของอาจารย์สิงห์เหล้าขาวนะคะ มีเจ็ดหาง เข้านะคะเนี่ย <laughs> นี่สี่เก้า เอาใหม่เนาะ ก็เรียกว่าสวนธรรมงวดนี้ไม่หลุดนะคะ รวมเป็นสี่งวดแล้วค่ะ ขอให้ท่านตามต่อนะคะ